สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราว จากคุณวิรยาจังหวัดสมุทรปราการนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง บ้านเช่าราคาถูก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
แม้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ผ่านพ้นมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่เมื่อผมคิดถึงมันขึ้นมาทีไรก็อดขนลุกไม่ได้สักที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีมาแล้ว ผมและครอบครัวได้ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ในสวนย่านถนนเจริญกรุง บ้านหลังนั้นปลูกด้วยไม้ทาน้ำมันแดงทั้งหลัง มี2ชั้น3ห้องนอนหลังใหญ่พอสมควร แต่เป็นที่น่าผิดสังเกตว่าราคาที่ให้เช่านั้นถูกแสนถูกจนน่าแปลกใจ จึงทำให้การตัดสินใจที่จะเช่าบ้านหลังนั้นไม่ยากนัก และหลังจากนั้นไม่นานครอบครัวของผมจึงตัดสินใจย้ายเข้าอยู่ในบ้านหลังนั้นทันที วันแรกก็เจอดีเลย โดยเหตุการณ์ได้เกิดกับน้าของผมเป็นรายแรก ระหว่างกำลังจัดข้าวของเก็บเข้าที่ ก็มีเสียงคนเดินลงบันไดประตูปิดเปิดเอง ไฟก็ปิดปิดเปิดเปิดตลอดเวลา จนน้าของผมต้องวิ่งหน้าตื่นลงมาจากชั้นบน หลังจากนั้นทุกอย่างจึงจะสงบลง กระทั่งเช้าวันหนึ่งเวลาประมาณตี 5ทุกคนในบ้านต้องตกใจตื่นกันหมด เมื่ออยู่ดีๆบ้านก็เริ่มโยกและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รุ่งขึ้นจึงไปสอบถามคนข้างบ้านที่เขาเช่าอยู่ติดๆกันได้ความมาว่า แถวนี้มีรถวิ่งผ่านบ่อย และในตอนตี 5ก็เป็นปกติที่รถวิ่งผ่าน บ้านเลยโยกไม่มีอะไรหรอก แต่ก็มารู้ที่หลังเรื่องรถวิ่งผ่านเขาก็แค่แกล้งพูดปลอบใจ เหตุการณ์ประหลาดต่างๆเกิดขึ้นเรื่อยๆสารพัดรูปแบบ จนที่สุดก็ได้รู้ความจริงถึงสาเหตุที่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ขณะนั่งดูทีวีอยู่นั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงคนเดินที่ระเบียงอีกห้องหนึ่งที่เปิดประตูไว้ เมื่อพากันเดินไปดูก็เห็นร่างของหญิงสาวผมยาวปรากฏขึ้น และเดินลับหายเข้าไปในเสากลางบ้าน ทุกคนพากันตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น หลังจากนั้นเราต้องนอนรวมกันทั้งคืนไม่กล้าอยู่ลำพังอีกเลย จนรุ่งเช้าก็เลยได้ไปคุยกับคนข้างบ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ได้พบ คราวนี้ได้ความว่าบ้านหลังนี้มีผีจริงๆ เป็นผีนางไม้ผมยาวหน้าตาสวย ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเห็นนางมายืนโผล่หน้าตรงหน้าต่างทุกๆเช้า เป็นเหตุให้ไม่มีใครกล้ามาเช่าบ้านหลังนั้น เมื่อเรื่องต่างๆถูกเปิดเผย ผมและครอบครัวก็ตัดสินใจย้ายบ้านในทันที
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ